You're working at your leisure to learn the things you
อ้าวถ่ายแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มรีนอังกฤษยาสว่างค่ะ
carry, no guarantee. I seen your qualifications.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Animal City ก๊อกก๊อกทางช่อง HTV Channel ค่ะ รายการ Animal City ก๊อกก๊อกนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับโลกสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักที่อยู่ทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งวันนี้ใส่หมวกหมามาหรือว่าหมวกสุนัขมา คงจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่ฟาร์มปลาไม่ใช่ค่ะ เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวกันที่ศูนย์ฝึกสุนัขภาคสวรนั่นเองนะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ที่เขตสายไหม ซอยสายไหม 82 ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูน้องหมาว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยเขามีการฝึกอะไรยังไงกันบ้าง แล้วก็น้องหมาที่เป็นพระเอกของเราวันนี้จะคือตัวไหนนะ แต่ว่ายืนตรงนี้ผิวหนูก็ดีซะเหลือเกิน เข้าดีกว่าคุณผู้ชม
Discussing the world situation, but just for a
ช่วง Hello Animal เอาละค่ะ เข้ามาข้างในแล้วเดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกก่อนนะคะ แล้วตอนนี้คุณผู้ชมส้มนัดกับพี่ที่เขาดูแลนะคะ ศูนย์ฝึกสุนัขภาคสกรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายพี่เขากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่วอนใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
โอเคค่ะนั่นเดี๋ยวนั่งดีกว่าค่ะพี่วอน
ได้ฮะเชิญนั่งนะครับครับ
จะยืนก็ <laughs> ไม่น่าจะ work เท่าไหร่ พี่วอนค่ะ เดี๋ยวรบกวนพี่วอนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ผมภาสวรแสงตะเคอนะครับเป็นเจ้าของศูนย์ฝึกสุนัขภาสวร
ค่ะพี่วอนค่ะแล้วที่นี่เนี่ยคือศูนย์ฝึกสุนัขภาสวรใช่ไหมคะเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ครับ เปิดที่นี่มาเนี่ยเข้าปีที่10
ปีที่10
เข้าปีที่10
โอ้ค่ะแสดงว่าเปิดศูนย์ฝึกสุนัขเราเริ่มจากที่เราชอบเลี้ยงสุนัขปะคะ
จริงๆแล้วจุด สิ่งที่คิดมาเนี่ยก็คือเริ่มจากการรักสุนัขก่อนเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นครูฝึกสุนัขก่อน
อืม อ๋อ
ครับ
ค่ะก็เลยมาเปิดเป็น
ใช่ครับก็พอมันมีความผูกพันกับสุนัขที่เราเห็นตั้งแต่พ่อเลี้ยงแล้วเราโตขึ้นมากับสุนัขมันก็เลยเฮ้ย
ศูนย์ฝึกใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
มัน รู้สึกว่าสุนัขเนี่ยเวลามันทำตามหรือเวลามันมองตาเจ้าของ
อ่าฮะ
หรือว่าเจ้านายแล้วมันมีความรู้สึกว่าเออ เราผูกพันกับมันนะครับแล้วมันซื่อสัตย์กับเรา
อืม เนาะแล้วอย่างนี้สุนัขที่มาฝึกที่นี่ค่ะหลายๆคนอาจจะมองว่าเอาเวลาที่เราพาสุนัขมาฝึกเนี้ยเราสามารถเอาพันธุ์อะไรมาได้บ้างหรือว่าเอามาได้หมดทุกพันธุ์
คือจริงๆแล้วในการฝึกสุนัขเนี่ยมันสามารถฝึกได้ทุกพันธุ์เลยที่เป็นสุนัขนะครับ
อือฮึ ที่เป็นสุนัข
ที่เป็นสุนัขเนี่ยฝึกได้หมดเลย
อ่าฮะค่ะแล้วพันธุ์ไหนที่แบบฝึกง่ายที่สุดคร่าวๆขึ้นอยู่กับพันธุ์ไหมคะหรือว่าขึ้นอยู่กับที่เราฝึก
ฝึกง่ายที่สุดเนี่ยจะอยู่ในอันดับต้นๆจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้า IQ ดีที่สุดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่ติดอันดับ top 10 เนี่ยก็จะเป็นพวก
อืม
Border Collie เป็น German Shepherd
อืม อ๋อ
นะครับเป็น Golden เป็น Labrador อะไรพวกนี้
โอ้เพราะเห็นส่วนใหญ่คนที่เขาจะเอาสุนัขมาฝึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโกลเด้นลาบราดอร์ส่วนใหญ่จะเป็นหมาใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ก่อนแล้วก็จะเป็นหมาเล็กใช่ไหมคะ
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยการฝึกสุนัขโดยประเด็นหลักๆเลยใหญ่ๆเลยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการสื่อสาร
การสื่อสารนะคะ
การสื่อสารภาษา
ก็คือเหมือนว่าเราสื่อสารกับสุนัข
ถูกครับ
สำคัญ
สิ่งสำคัญที่สุดคือการสื่อสาร
อือฮึ
เหมือนตอนนี้เราพูดคุยกันอยู่ในเรื่องของการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราคุยเราใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราทำให้สุนัขเข้าใจภาษาที่เราพูด
อ่าฮะ
สุนัขก็จะเกิดความน่ารักในตัวมัน
อ๋อ
ก็จะเป็นสุนัขที่แสนรู้เราพูดอะไรออกไปเขาก็ทำตามในสิ่งที่เราพูดออกไปได้
ค่ะ ค่ะอุ๊ยน่าสนใจมากคุณผู้ชมคงสนใจเหมือนส้มอย่างนี้สมมติว่าใครที่อยากจะเอาสุนัขมาฝึกเราเริ่มจากจุดไหนก่อนเอาแบบขั้นแรกคร่าวๆได้ไหมคะพี่วอน
ขั้นแรกนี่คือการเตรียมตัวในการที่จะนำสุนัขมาฝึกคือ
ค่ะ
อายุ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุตั้งแต่4 เดือนขึ้นไป
4 เดือนขึ้นไปทุกเพศทุกวัยทุกพันธุ์
ครับ ทุกเพศทุกวัยทุกพันธุ์
ค่ะ
นะครับก็คือทุกวัยเนี่ยก็อาจจะเริ่มตั้งแต่4 เดือนนะครับแต่จุดสุดท้ายนะครับก็คืออย่าปล่อยให้สุนัขเนี่ยอายุ
อือหือ
มันสูงเกิน
สูงเกินมองหนูป่ะคะ
อ่า <laughs> อายุสูงเกินครับ
ค่ะก็คือ4 เดือนขึ้นไปสามารถฝึกได้
ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่เราจะต้องพาสุนัขมาฝึกที่ศูนย์ภาสวรแห่งนี้ค่ะ
ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือหนึ่งสิ่งแรกก็คือตัวเขา
ตัวเขา
นะครับประวัติวัคซีน
วัคซีนด้วย
ประวัติวัคซีนนะครับที่สมุดประจำตัวเขาอะนะครับคือประวัติวัคซีนว่าเราจะดูว่าเขาได้รับการฉีดวัคซีนครบไหม
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็มีอะไรที่จะต้องอยู่กับเราเนี่ยเราจะต้องดูแลเขาเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ อื
นะครับเรื่องเห็บหมัดเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ
ม ค่ะ
สิ่งต่อมาก็คืออาหาร
ค่ะ
ครับอาหารที่เขาทาน ก็เป็นอาหารเม็ดนะครับโดยส่วนใหญ่
อาหาร ค่ะ
ของใช้ประจำตัวบางอย่าง
สุนัขจำเป็นด้วยเหรอคะ
อ่า
สุนัขต้องมีของใช้ประจำตัวด้วยเหรอ
ก็เช่นบางทีเนี่ยบางคนเขาเอาสุนัขมาก็จะมีปลอกคอสายจูงนะครับชาม
อืม ค่ะ อ๋อ
ชามภาชนะใส่อาหารนะครับ
หนูนึกอะไรรู้ไหมแปรงสีฟันแชมพูไดร์เป่าผม
<laughs> จ จริงจริงๆพวกแปรงสีฟันแชมพูอะไรพวกนี้เนี่ย ในกรณีเช่นสุนัขที่มีอาการแพ้
อื
นะครับเช่นใช้แชมพูที่ทางศูนย์ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ม อ่าฮะ อ๋อ ก็คือได้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเหมือนแบบผิวหนัง
ได้เหมือนกัน
sensitive ก็สามารถเอามาเองได้อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้แอบเห็นข้างนอกที่บอกว่าต้องมีการอึฉี่ทำอะไรให้แล้วแต่ก่อนจะลงสระหรือก่อนที่จะทำอะไรนี่หมายถึงอะไรอะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมที่บอกมาเนี่ยเช่นสุนัข จะต้องขับถ่ายก่อนลงสระน้ำเนี่ยมันเป็นหลักปฏิบัติ
ค่ะ
ของการใช้สระน้ำอยู่แล้วเพราะว่าบางตัวในสุนัขไม่เคยว่ายน้ำเลยก็จะต้องขับถ่ายก่อนเพราะในภาวะในการลงน้ำครั้งแรกของสุนัขเนี่ยมันก็เหมือนคนที่ว่ายน้ำครั้งแรก
อ๋อ อ๋อฮะ ค่ะ อือหือ
นะครับมันอาจจะมีภาวะในการตื่นกลัว
อาจจะฉี่แตกได้
ตกใจ อาจจะฉี่ยังพอว่านี่มันบางทีขับถ่ายของอุจจาระออกไปเนี่ยซึ่งมันต้องเปลี่ยนน้ำเลยนะครับมันก็จะเสียเวลาเราก็เลยแจ้งเตือนทางคนที่มาใช้บริการในเรื่องของสระน้ำเนี่ยให้นำสุนัขขับถ่ายก่อน
<laughs> อือฮะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าการที่เราจะพาสุนัขไปว่ายน้ำเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้เป็นขั้นแรกแต่ขั้นแรกในการฝึกนี่คือเราจะฝึกเป็นท่าทางไหนก่อนนะคะ
ครับ คือหลักสูตรแรกของสำหรับการฝึกสุนัขของเราเนี่ยก็เป็น Basic Obedience
ค่ะ
นะครับ Basic Obedience เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างก็มันจะมีคำสั่งพื้นฐานนะครับภาษา
ค่ะ ค่ะอย่างเช่น
ก็จะเป็นนั่ง
นั่ง
หมอบ
นั่งหมอบ
ใช่ครับก็จะหมอบนั่งหมอบยืนเดินเรียกมาหานะครับแล้วก็คำสั่งในการ
ทำหน้าด้วย <laughs> ยืน ค่ะ อือหือ
จูงของเราเนี่ยเราก็จะใช้คำสั่งว่าเดินชิด
อ๋อ
นะครับ
เดินชิด
เดินชิดเพื่อให้เดินไปพร้อมๆกับเรา
อ๋อค่ะอย่างนี้สมมุติว่าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะเอาสุนัขมาฝึกที่นี่เราต้องฝากไว้ที่นี่เลยไหมคะหรือว่าสามารถมาฝึกแล้วก็อยากจะรับกลับเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันหรือมีระยะเวลาในการกำหนดในการที่ต้องฝึกไหมคะ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยศูนย์ฝึกของเราเนี่ยเราทดสอบในเรื่องของการฝึกสุนัข ทั้งประจำก็คือหมายถึงอยู่ประจำนะแล้วก็ไปกลับ
อืม ไปกลับ
นะครับเป็นรายชั่วโมง
เหมือนนักเรียนประจำเลยเนาะ
แล้วก็ ขับ Smart Dog Home Training
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้ผลดีที่สุดในการ
ในการฝึก
ฝึกเนี่ยก็คืออยู่ประจำโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นคอร์ส
อยู่ประจำ
อาจจะไม่ได้เหมือนคนเท่าไหร่นะก็คืออาจจะต้องอยู่ที่นี่เลยเพื่อปรับ
ค่ะ อ่าฮะ อื
พฤติกรรมตั้งแต่การกินการอยู่การหลับการนอนการเข้าสังคมนะครับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของสุนัข
ม อืม ค่ะ
นะครับไม่ให้เห่าไม่ได้ร้องหรือว่าเรียกอ้อนเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยเพื่อปรับให้มันอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ใน3เดือน
อ่า ค่ะ 3 เดือนเหรอคะ
นะครับแต่เจ้าของเนี่ยสามารถเข้ามา
ไปเยี่ยมได
เยี่ยม้ได้ก็คือเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ นะครับแล้วก็พอในเดือนที่2ของเราเนี่ย
อ๋อ อ่าค่ะ
เราจะให้เข้าร่วมการฝึก
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เจ้าของเนี่ยมีกิจกรรม
ก็คือว่าเดือนแรกคือมาอยู่ที่นี่ก่อนเป็นการปรับตัว
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมคะอย่างเดือนที่สองก็คือสุนัขกับเจ้าของก็เริ่มทำกิจกรรมด้วยกัน
ใช่ครับแต่ว่าระหว่างเดือนแรกไม่ใช่ว่าไม่ให้เจ้าของเข้ามาเยี่ยมเลย
ใช่ไหมคะ หนูก็คิดอยู่เจ้าของไม่มาเลยก็ร้องไห้ตาย
อ่ะ ก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะปรับก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมของทางโรงเรียนนะครับก็คือมีทั้งครูมีทั้งพี่เลี้ยง
ค่ะ อืม
นะครับที่จะใช้เวลาเนี่ยกับเขานะครับเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่นำเข้ามาเลยนะครับ พอครบ1อาทิตย์เช่นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเจ้าของก็เข้ามาเยี่ยมได้ปกติ
ค่ะ อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นก็ จะเป็นหน้าที่ของเราละ
อ๋อ
นะครับที่จะดูแลเขาต่อ
ก็คือแสดงว่าเดือนแรกเนี่ยคือให้อยู่เพื่อการปรับตัวแต่ว่าอาทิตย์แรกก็คืออาจจะให้น้องหมาคุ้นเคยก่อนแล้วเจ้าของก็สามารถมาเยี่ยมได้
ใช่ครับ ใช่ครับ เจ้าของมาเยี่ยม
อืม
ได้ปกติส่วนหนึ่งอาทิตย์แรกนี่คือการปรับตัวของสุนัข
ค่ะ
แต่พออาทิตย์ที่2ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเริ่มการฝึกอย่างจริงจังนะครับ
ค่ะ
อาทิตย์แรกคือการปรับตัวให้สุนัขปรับตัวก่อนเข้ากับพี่เลี้ยงครูฝึกแล้วก็กับสถานที่ที่ใหม่คือบ้านหลังที่2ของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องมีความประทับใจกันก่อน
ค่ะ
นะครับเรื่องหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการฝึกออกไปนะครับเช่นการจัดท่าทางต่างๆนะครับเช่นอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะพัฒนาในเดือนที่2เดือนที่2ของสำหรับเจ้าของก็จะต้องมาเรียนรู้สิ่งที่ครูสอนไปตั้งแต่เดือนแรกนะครับเพื่อให้สุนัขเกิดความเคยชินแล้วหลังจากนั้นก็พัฒนาไปเดือนที่3 นะครับจนจบหลักสูตร
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Basic Obedience เบื้องต้น
อืมโอ้โหพี่วอนพูดซะขนาดนี้หลายๆคนคงอยากจะเห็นหน้าตาของมีกี่ตัวคะวันนี้
มี2ตัว
สองตัวมีพันธุ์อะไรมั้งคะ
มีพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดกับบีเกิล
เซนต์เบอร์นาร์ดชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องลุงกับเซล่า
น้องลุงลุงคือคุณลุง
คุณลุงกับเซล่าครับ
คุณลุงกับเซล่า
ครับผม
เซล่าส้มมี่แล้วคุณลุงวันนี้สามเกลอ
ครับ
<laughs> จะเดินมาด้วยกันเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะหลายๆคนคงอยากจะเห็นน้องลุงกับเซล่าแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนคะเดี๋ยว
อยู่ด้านเนี้ยนะเดี๋ยวเราไปตามกันโอเค
โอเคค่ะไปค่ะคุณผู้ชม
ครับงั้นเดี๋ยว
ตรงไหนคะพี่วอน
เดี๋ยวด้านนี้เลยน้องลุงมาเซล่ามาลูกมา
โอ้ น้องลุงโอ้
โอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวนะคะตัวนี้คือตัวไหนคือน้องลุงคะ
ตัวนี้น้องลุงครับเนี่ย
ขวามือของส้มคือน้องลุงเซนต์เบอร์นาร์ด
ขวานะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะ
ซ้ายมือคือบีเกิลใช่ไหมคะน้องเซล่า
คือใช่บีเกิลเนี่ยเซล่า ครับ
To learn the things you don't need. The promises you make tomorrow.
ลุงจริงๆค่ะลุงปัดขาส้มใหญ่เลยค่ะลุง
ลุงมาเร็ว
คุณผู้ชมค่ะนิดนึงค่ะคือว่าวันนี้ที่เรามาถ่ายทำเนี่ยนะคะนี่คือสนามของศูนย์ฝึกสุนัขภาสวรแต่ว่าเนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกเนาะอยากจะให้เห็นบรรยากาศสักนิดนึงคือวันนี้เนี่ยอาจจะให้ทำการฝึกให้ดูไม่ได้แต่พี่วอนก็จะฝึกให้ดูข้างใน
ลุกมา ครับ ครับ จะฝึกให้ดูด้านใน
ใช่ไหมคะ
You're working for the rat race. You're no friend of mine.
สวัสดี
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดี
อะจึงกึงเก่งมาก
บาย
<sighs> เหนื่อยไหมคะพี่วอน
<laughs> ตัวใหญ่ๆแบบนี้จะเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยนะคะเอางี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาเห็นหน้าตาของน้องเซล่านะคะสุนัขบีเกิลกับขวามือคือเซนต์เบอร์นาร์ดน้องลุงนั่นเองเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนดีกว่าช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสามารถของเจ้าสองตัวนี้กันนะคะ
คือเซนต์เบอร์นาร์ดครับ ครับ ครับ
โอเคค่ะกับรายการ Animal City ก็ทางช่อง HTV Channel ค่ะ
Nothing for me. Working for the rat Trace. You know you're wasting your time.